มีมีมี ในบ้านแดง
ไม่ตาย
คิวบีแซหน้าพี่เปีย
ที่บ้านสองชั้นเปีย
สองชั้นสามตัวสองชั้นสามตัวสามตัว ลำหนึ่งลำหนึ่งสองชั้นลำ
โอ้ยเอ้ย สวย
รับ อาร์ตอยู่ไหน เปีย
หลับไม่ได้ปามาร์ตอะวิ่งอย่างเงี้ยหลับกูว่าแล้ว พี่เบิร์ดตายเหรอ
อ่ากูเจออีกแล้วกูหลับกูหลับร้อยกูหลับร้อยโว้
ถอยมาถอยมา
ตอนนี้หน้า market อะพี่ผมมาช่วย
ไม่ใช่ผมผมพักแล้วพี่เจ
ดูจอพี่น้อง
เก็บเลยพี่เก็บเลย
ดูจอพี่
โดนโดนมันดักเติมพี่กิมต้องไม่ให้ตัว
สี่โดนเขาไล่
ยาไม่แบบหมดไม่เหลือเลยเลยอะ
ว่าอะไร
หลับหนึ่งเขาดาวหลับ
ไอ้เหี้ยยาไม่มี
เอาอะเอาอะ
ขอบแน่ๆเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยยากูปวดแล้วเว้ย ช่วยหน่อยดิ
ใครยาใครยาใครยา
ฟาร์มใหญ่ฟาร์มใหญ่มาหน่อย
ใครยา
ฟาร์มใหญ่ตัวท้าย
เฮ้ยมาดู
เออไม่ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไร
กดได้กดได้กดตาย
เอาให้ตาย โอ้โหโลแม็กยากูหมดเลย
โอ้หลุดนะล่างโอ้ล่างโอ้เอาไปละ
ไอ้ยิงดูพี่ตาใครอะ
เอา
เฮ้ยใครใครวิ่งเข้ามาผมดิ
ไม่หลับยังไม่หลับอ่ะไม่หลับอ่ะ
แตกแตกนะ
สวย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  หน้าพี่มาตัวนึง ตายป่ะไม่รู้อ่ะ ไม่ตายป่ะ
เฮ้ย ตายหลายตัวตายตายตัว
ยังยังยังตายสอง
ตายตาย
เจอเจอเจอ
โอ้โหหลังมาเอ็มเอ็มหลังมา
กระโดด
พี่
ตายตายตาย
เอ็มเอ็มเอ็มหลังเอ็มหลัง
อยู่หน้าบ้านปิงอ่ะมาดิ
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน เดี๋ยวเจอหน้ากูอ่ะ กล้าน่าเจอ
ไร
ตาย
แล้ววงไม่ได้ของเต็มหรอ เยอะโคตรเยอะอ่ะไอ้เหี้ย
ลงไปรอบนี้กูเข้าเมืองไม่ได้เงียบ
ของมันเหลือปะเต็มเลยพี่โอ้เหลือบ้าน
เออ
ไม่ต้องกะลีหน่อยได้ปะโอ้กูตายเลยเหี้ยโดนยิง
ตายตายไอ้วายตาย
ได้แต่ของ
แกเลย
ลงมาช่วยหน่อยดิพี่
มันอยู่บ้านแดงนะเหรอ
โอ้ยเย็ดแม่เหี้ยเดี๋ยว ใครอยู่ข้างรถสองชั้นวะไอ้เหี้ย
มันมึงยิงเลยลงนั้นไม่มี
รับตัวรับตัวรับตัว
ตายเหี้ยมันนี่
ตาย พี่มอนพี่มอนขอไม้กันเลยเยอะไหม
ไว้
ขอไม้กันไหม
ไปไป
แม่เหรอ
มีตัวมีตัวน่ะ
กลางเลยกลางเลย
เร็ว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  เยอะกิบน้อง
ไอ้ตัวตาย
เนี่ย
ไม่ขอดีก่อนได้ป่ะล่ะ
ขอแก้หน่อยดิ หลังบ้านตายยังเฟียว พี่ระเบิดหน้าเมืองว่ะยิงให้หน่อย
สามเลยสามเลย หนึ่งห้าแปดไป
เฮ้ยหน้าเมืองมาเต็มเลยทางที่ทาง
อันนี้กระเป๋า
เบิร์ดสองชั้นเข้าตัวพี่เบิร์ดผมตายสองชั้นเข้า
ตายหนึ่งตายหนึ่งแล้ว อยู่หน้ากูสองตัวเลยแม็ก
ตายเลย
ใช่ไหม
รู้อยู่นะต้องทำอะไร
เจอเจอสวย
ไอ้ตรงนั้นตาย ตัวเดียวจะตายจะตายเจ็บ สวย
ไม่เต็มยิงเลย
เจ็ดแคนแต่
เดียวเดียว
ความบาด ยังไม่ทันได้ยิงใครเลยยา
ยาโล่หมดแต่ กระสุนยังเหลือสองร้อยเหมือนเดิม
แต่ขนาดไม่มีโล่มียาเก็บสองเลยนะพี่บอส
เอาเอาอยู่เอาอยู่
แคนขาเอ้าแคนก๊อตแคนใครว่าแคนก๊อต
อันฮาโฮไง
โอ้ตาย